سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความจำเริญความเมตตาจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบแด่พี่น้อง ผู้ที่รับชมรายการทุกท่านครับ พี่น้องครับชั่วโมงเรียนเตาฮีดได้กลับมาพบกับพี่น้อง ซึ่งในเทอมที่สองนี้ ผมจะได้นำเอา สิ่งที่เป็นรายละเอียดเชิงลึก เกี่ยวกับเรื่องของหลักศรัทธาเนี่ยมาพูดคุยกับพี่น้อง จริงๆแล้วผมได้เกริ่นนำ แล้วก็ได้พูดคุย นะครับผ่านช่วงเวลาของการเรียนเตาฮีดในเทอมที่แล้ว ว่าการเรียนวิชาเตาฮีด ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักศรัทธา การเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของหลักอีหม่านของเรานั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งทีเดียว พี่น้องผู้มีเกียรติครับ อย่างที่ผมได้เคยเรียนกับพี่น้องว่า หากว่าหลักศรัทธาเราถูก มันจะสามารถต่อยอดความดีอื่นๆสามารถที่จะนำความดีทั้งหลายที่เรากระทำนั้น มาเป็น ผลบวกหรือผลคูณจากการกระทำของเราได้ แต่หากว่าการอีหม่านของเราหรือการศรัทธาของเราเนี่ย มันมีปัญหา เป็นการศรัทธาที่ ทำให้เราไม่ได้อยู่ใน สถานะของการเป็นมุสลิมแปลว่าเป็นการศรัทธาที่ผิดต่อหลักการศรัทธาอิสลาม มันจะส่งผลกระทบ ต่อการปฏิบัติคุณความดีทั้งหลายทั้งปวงมากมายเลย งั้นพี่น้องผู้มีเกียรติครับ มันจึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ในเรื่องนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้ทำเป็นตัวอย่างให้เราได้เห็น ในเรื่องของการ เผยแผ่หลักการอิสลาม โดยการเริ่มต้นการเผยแผ่ ด้วยกับนำเอาหลักความเชื่อ ด้วยกับการบ่มเพาะในเรื่องของหลักศรัทธามาเป็นประการแรก หลังจากนั้น ท่านนบีก็ได้ทยอยอธิบายความทำความเข้าใจสอนในเรื่องของภาคปฏิบัติ ก็เป็นลำดับขั้นตอนต่อไปแต่เราจะเห็นว่า ตลอด สิบสามปีโดยประมาณที่มหานครมักกะฮ์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านได้ทำไว้เป็นแบบอย่าง ให้เราได้เห็นแล้วว่า ความสำคัญของหลักศรัทธาที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไร พี่น้องผู้มีเกียรติครับ อัลกุรอานที่ ผมได้เขียนบนกระดานเนี่ยอยู่ในซูเราะห์อัลอันอาม อายะที่แปดสิบสอง เป็นอัลกุรอานที่ บอกถึงความสำคัญของเรา เป็นอัลกุรอานที่บอกกับเราอย่างชัดเจนว่า เราจำเป็นจะต้องมีหลักศรัทธาที่ไม่ปนเปื้อน ตรงนี้สำคัญพี่น้อง หลักศรัทธาของเราต้องไม่ปนเปื้อน เป็นหลักศรัทธาที่สะอาดบริสุทธิ์ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่หลักศรัทธาของเราปนเปื้อน มันจะทำให้ส่วนที่ดีเสียหายไปด้วยพี่น้องครับ ผมเคยยกตัวอย่างพี่น้อง เรามีน้ำอยู่แก้วหนึ่ง น้ำเนี่ย มันมีส่วนของสิ่งที่เป็นสิ่งสกปรกตกลงไปในแก้วน้ำนั้น นิดเดียว ถ้าเทียบกับปริมาณน้ำที่มีอยู่ นายิสที่ตกไปเนี่ยถือว่าไม่มากอะไร แต่พี่น้องลองถามตัวเองว่าน้ำแก้วนั้น พี่น้องจะเอามาดื่มไหม หรือว่าพี่น้องจะเทน้ำทั้งแก้วทิ้ง แล้วก็ล้างแก้วให้สะอาดไปเติมน้ำสะอาดมาใหม่ ผมเชื่อว่า เราทุกคนทำอย่างหลังครับ คือเอา น้ำที่มันปนเนี่ยยิส ถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยเนี่ยทิ้งไป แล้วก็ล้างแก้วให้สะอาด หลังจากนั้นก็มาเติมน้ำใหม่แล้วก็มาดื่ม เพราะเราดื่มไม่ได้กับน้ำถึงแม้ว่าปริมาณสะอาดเนี่ยมันจะมีมากแต่มันมีเนี่ยยิสเจือเจือปนอยู่ นี่คือมาตรฐาน อัลกุรอานอายะนี้บอกชัดเจนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรญีมพี่น้องลองดูนะ อัลลซีนาอามานู วะลัมยัลบิซูอีมานะฮุมบิซุลมิน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า อัลลซีนาอามานู และบรรดาผู้ซึ่ง มี อีมาน อัลลาซีนะแปลว่าบรรดาผู้ซึ่ง อัลลาซีนะอามานูบรรดาผู้ซึ่งที่มีอีมาน วะลัมยัลบิซู ลาบิซาเนี่ยพี่น้องศัพท์เดิมแปลว่าสวมใส่ ลิบาสแปลว่าอาภรณ์ แต่ตรงนี้ในคำอธิบายบอกว่าวาลัมยุคลิตู แปลว่าจะต้องไม่ปะปนนะครับปะปน ลัมยุคลิตูอีมานะฮุม การอีหม่านของพวกเขาหรือหลักศรัทธาของพวกเขา หลักศรัทธา ของ พวกเขา บีซุลมินด้วยกับความอาธรรม อ่า แปลตามตัวก่อนพี่น้อง อัลลาซีนะอามานู และบรรดาผู้ซึ่งที่มีอีมาน วะลัมยัลบิซูอีมานะฮุมบิซุลมิน มีอีมาน และไม่ เอาอีมานของพวกเขา ไม่เอาหลักศรัทธาของพวกเขา ไปปะปนกับความอาธรรม ไม่เอาอีมานไปปนกับความอาธรรม พี่น้องครับคำว่าซุลมุนในภาษาอาหรับ หมายถึงความอาธรรม ถ้าเราจะมองในเชิงหลักการเนี่ย ความอาธรรมเนี่ย มีอยู่ มีอยู่สามอย่างใหญ่ๆด้วยกัน หนึ่ง อัชชิรกุฟีฮักกิลละห์ หนึ่งก็คือการตั้งภาคีต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ซุลมุลอินซานนัฟซะห์ การที่มนุษย์อธรรมต่อตนเอง ประการที่หนึ่งเนี่ยอธรรมต่อพระเจ้า ซอเลม ในฮักในสิทธิแห่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซอเลมในสิทธิแห่งพระองค์ อันหมายถึงการที่เราไป นำสิ่งใดมาเทียบเคียงพระองค์ หรือดึงพระองค์ไปเทียบเท่ากับมัคลูกสิ่งถูกสร้างทั้งหลายนี่เรียกว่าอาธรรม สถานะของอัลลอฮ์สูงส่งยิ่งนัก เราไปวางตำแหน่งของอัลลอฮ์ผิดที่ผิดทาง หรือเราไปเอาสิ่งที่เป็นมักลูกไปมีสถานะที่เทียบเคียงอัลลอฮ์ตะอาลาอันนี้ก็ซอเลมนี่ก็อาธรรม งั้นการอาธรรมในสิทธิของอัลลอฮ์ ความหมายคือการตั้งภาคีต่อพระองค์นั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองคือซุลมุลอินซานนัฟซะ คือการที่มนุษย์อาธรรมต่อตนเอง แปลว่าอะไรพี่น้อง คำว่าอาธรรมต่อตนเองหมายถึงฟาลายุตีฮาฮักกะ คือการที่มิได้ให้สิทธิแห่งตัวเองที่เหมาะสมตามหลักการ เช่นอะไรพี่น้อง เช่นเราถือศีลอด แล้วไม่ละศีลอด ถือศีลอดต่อเนื่องเลย ศีลอดเนี่ยศาสนาบอกว่าตั้งแต่รุ่งอรุณจนกระทั่งดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้างดการกินการดื่มการมีเพศสัมพันธ์กับภรรยา งดการกระทำสิ่งเหล่านี้ แต่เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเนี่ย ก็สามารถจะกลับไปใช้ชีวิตในภาวะปกติคือไปกินไปดื่มและหลับนอนกับภรรยาได้ แต่เราบอกว่าไม่ฉันจะถือศีลอดทั้งวันทั้งคืน อย่างนี้เขาเรียกว่าซุลมุน เขาเรียกว่าอาธรรมแต่เป็นความอาธรรมต่อตนเองเพราะไม่ยอมให้สิทธิ ต่อตนเองในสิ่งที่ศาสนากำหนดไว้ หรือ ยืนละหมาดทั้งคืน ไม่ยอมหลับยอมนอน ศาสนาสอนว่า กลางคืนเนี่ยแบ่งส่วน ส่วนที่ละหมาดก็ละหมาดส่วนที่พักผ่อนก็พักผ่อน แต่นี่ยืนละหมาดทั้งคืนเลย ดูเหมือนจะดี แต่มันละเมิดสิทธิ์ของตนเองสิทธิ์ของร่างกายจะต้องได้รับการพักผ่อนก็ไม่ให้สิทธิ์ของเขาอันนี้คือซุลมุนแต่แปลว่าซุลมุลอินซานนัฟซะ คือการที่มนุษย์อาธรรมต่อตนเอง ประการที่สาม ซุลมุลอินซานไกเราะ คือการที่เขาอาธรรมต่อบุคคลอื่น การที่อาธรรมต่อบุคคลอื่น การอาธรรมต่อบุคคลอื่นเนี่ยจะเห็นได้ง่ายเช่นเราไปทุบตีเขา เราไปชิงทรัพย์เขา เราไปปล้นฆ่าเขา หรือแม้กระทั่งไปทำให้เกียรติยศศักดิ์ศรีของคนอื่นเขา ต้องอะไรครับได้ได้ได้รับความกระทบกระเทือนเราไปดูหมิ่นเหยียดหยามเกียรติและศักดิ์ศรีของคนอื่นเขาอันนี้ถือเป็นการอาธรรมนะ บนความหมายของ การอาธรรมทั้งสามประการเนี่ย อัลกุรอานอายะนี้บอกกับเราว่าในความหมายของคำว่าอัลซุล ในนัยยะของอัลกุรอานมันหมายถึง สิ่งที่ใหญ่ที่สุดในความอาธรรมทั้งสามคืออัชชิรกุบิลละห์คือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น ซุลมินตัวนี้คือชิรกิน นะครับ จึงหมายถึง บรรดาผู้มีอีหม่านทั้งหลาย วาลัมยัลบิซูอีมานะฮุมบิซุลมินและพวกเขาเหล่านั้นจะไม่เอาอีหม่านของเขาไปปะปนกับการตั้งภาคี พี่น้องเห็นไหม ไปปะปน แปลว่า ของดีก็มี อีหม่านก็มี แต่ในขณะเดียวกันก็เอาการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์มาปนเปื้อนอีหม่านด้วย ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่กุรอานได้บอกว่าบรรดาผู้มีอีหม่านที่แท้จริงจะต้องไม่มีลักษณะเช่นนี้ แปลว่าอีหม่านของเขาต้องเป็นอีหม่านที่ใสสะอาดครับ เป็นอีหม่านที่บริสุทธิ์ เป็นอีหม่านที่จะต้องไม่ปนเปื้อนด้วยกับการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเทอมที่แล้วเราได้เรียนมาแล้วว่าการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์นั้นมันมีรายละเอียดอย่างไร ภาคีใหญ่คืออะไรภาคีเล็กคืออะไร รายละเอียดผลที่เกิดขึ้นจากการตั้งภาคีเล็กเป็นอย่างไรผลที่เกิดขึ้นจากการตั้งภาคีใหญ่เป็นอย่างไร ได้แจกแจงไว้ในเทอมที่แล้วเรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้ เราจะมาลงรายละเอียด มาลงลึก และมาเพิ่มเติมในประเด็นที่ เทอมแรกยังไม่ได้นำมาสอนพี่น้อง ฉะนั้นอัลกุรอานอายะนี้จึงให้ สิ่งที่เป็นความรู้กับเราอย่างมหาศาลทีเดียว อัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าบรรดาผู้ซึ่งที่มีอีหม่านนั้นเขาจะต้องไม่เอาการมีอีหม่านของเขาไปปนเปื้อนกับสิ่งที่เป็นการตั้งภาคีต่อพระองค์ พี่น้องผู้มีเกียรติครับ วันนี้เรามาดูซิว่า มีมุสลิมจำนวนเท่าไหร่ ที่เขาอยู่ในความหมายของอัลกุรอานอายะนี้ แม้กระทั่งตัวเราเองพี่น้อง ตัวเราเองเนี่ย สิ่งที่เราต้องพิสูจน์ ว่าอีหม่านที่อยู่ที่ตัวเราเป็นอีหม่านที่แท้จริงหรือไม่เราต้องพยายามหมั่นตรวจสอบนะครับพี่น้อง ไม่เช่นนั้นเนี่ย มันจะไม่อยู่ในความหมายของผู้ที่มีอีหม่านที่แท้จริงไง เพราะคนที่มีอีหม่านที่แท้จริงคนที่มีหลักศรัทธาที่ถูกต้องเขาจะต้องไม่เอาอีหม่านของเขามาปนเปื้อนสิ่งสกปรกโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กุรอานบอกกับเราในสุเราะห์อันนิซาอายะที่หนึ่งร้อยสิบหกพี่น้อง อินนัลลอฮะ ลายักฟิรุ อัยยุชรกะบิฮิ วะยักฟิรุ มาดูนะซาลิกะลิมัยยะชา พี่น้องเปิดไปในสุเราะห์อันนิซาอายะที่หนึ่งร้อยสิบหก อินนัลลอฮะลายักฟิรุ อัยยุชรกะบิฮิ อัลลอฮ์บอกแท้จริงพระองค์นั้น จะไม่อภัย ในการที่จะมีใครมาตั้งภาคีต่อพระองค์ พระองค์จะไม่อภัยให้เลย หากผู้นั้น นำสิ่งใดมาตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์แล้วเขาใช้ชีวิตเยี่ยงนั้น แปลว่าใช้ชีวิตในสภาพที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ไปจนกระทั่งตายเขาจะไม่มีวันได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์เลยพี่น้องครับ ลองทบทวนดูพี่น้อง หากเราเป็นคนที่ตายไป ในสภาพที่ไม่ได้รับการอภัยต่ออัลลอฮ์เนี่ย ผลร้ายมันคืออะไร มันคือการที่เราไม่มีโอกาสได้รับสวงสวรรค์จากอัลลอฮ์ตะอาลาเลย แล้วความสุขที่แท้จริงเนี่ยคือความสุขในสวงสวรรค์ ความสุขที่แท้จริงคือความสุขที่เราได้รับการตอบแทน ด้วยความเมตตาจากอัลลอฮ์อันเนื่องจากการงานที่เราปฏิบัติ ได้รับสวงสวรรค์ ได้อยู่ใน บรรยากาศของความสุขที่แท้จริงที่พระองค์ทรงตอบแทนให้แต่ใครก็ตามที่ตายไปในสภาพที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์เขาจะไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์พี่น้องครับ เมื่อเราตายไปในสภาพที่ไม่ได้รับการอภัยโทษมันคือความล้มเหลวอย่างแท้จริง มันคือความขาดทุนอย่างย่อยยับ มันคือความหายนะแห่งชีวิตพี่น้องครับ กุรอานพูดต่อไปว่าวายักฟิรุมาดูนาซาลิกาลิมัยยะชะ พระองค์จะอภัยโทษ ในความผิดอื่นๆลิมัยยะชะ สำหรับบุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์ แปลว่า ในความผิดใดๆก็ตามที่ไม่ถึงขั้นชิริกต่ออัลลอฮ์เนี่ย เขายังได้รับการอภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ถ้าหากว่าเป็นความผิดที่ติดตัวไปในสภาพที่ตั้งภาคีต่อพระองค์เขาไม่มีวันที่จะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์เลย ไม่ว่าเขาจะใช้ชีวิตอยู่ในโลกหน้าในสภาพใดก็ตามพระองค์จะไม่ปราณีเขาเลย นั้นพี่น้องผู้มีเกียรติครับนี่คือสิ่งที่ อยากจะได้บอกกับท่าน ในครั้งที่อัลกุรอานอายะนี้ลงมาเนี่ย บรรดาซอฮาบะห์ก็รู้สึก หนักใจฮะ เพราะความว่าซุลมุนในที่นี้มันกินความหมายกว้างอย่างที่ผมบอก มันหมายถึงการอาธรรมต่อตนเองก็ใช่ มันหมายถึงการที่ไปอาธรรมต่อคนอื่นก็ใช่ มันหมายถึงการที่เราตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ก็ใช่ อุ้ยแล้วถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ย ถ้ามันคือความหมายทั้งหมดของคำว่าการอาธรรมเนี่ย ซอฮาบะห์ถามว่าอายุนาลัมยุซลิมูนัฟซะ อายุนาลัมยุซลิมนัฟซะ ซอฮาบะห์รู้สึกตระหนกรู้สึก ลำบากใจมากหนักใจมากบอกว่า มีใครในหมู่พวกเราบ้างอะที่เขาไม่เคยอาธรรมต่อตนเองอะ ที่เขาไม่ได้อาธรรมต่อตนเองอะมันมันไม่มีใครหรอกรอซูลุลลอฮ์ แปลว่าถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยเราก็เกิดปัญหาแล้วอีหม่านของเราก็มีปัญหา ฟะกอลันนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตอบว่า ไลซัลอัมรุกะมาตะซุนนูน ท่านนบีบอกว่า ผมแปลง่ายๆนะว่าความหมายของมันเนี่ย ไม่ได้เหมือน กับที่ท่านกำลังเข้าใจกันอยู่ แปลว่ามันไม่ใช่ สิ่งที่ท่านกำลังเข้าใจกัน ความหมายของอัลกุรอานอายะห์นี้มันไม่ได้หมายถึงในสิ่งที่ท่านกำลังตระตระหนกกำลังตกใจรู้สึกลำบากใจหรือเป็นความเข้าใจที่ท่านกำลังเข้าใจ อินนามัลมุราดุบิฮิอัชชิรกุ แท้จริง เป้าหมายของอัลกุรอานอายะห์นี้ หรือคำว่าอัซซุลในอายะห์นี้นั้น มันหมายถึงอัชชิรก หมายถึงการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาลัมตัสมะอูอิลากอลิรจินอัศซาละฮ์ยะอานีอัลลุกมาน ไม่ไม่ได้ยินหรือ ท่านทั้งหลายไม่ได้ยินหรือ คำกล่าวของชายผู้ทรงคุณธรรมคนหนึ่งที่ชื่อว่าลุกมาน ในครั้งที่กล่าวว่าอินนัชิรกะลาซุลมุลอาซีม นะครับ เธอบอกว่าแท้จริงการตั้งภาคีนั้น มันเป็นความอาธรรมอันใหญ่หลวง แท้จริงการตั้งภาคีนั้น มันเป็นความอาธรรมอันใหญ่หลวง ก็คือต้องการจะบอกให้รู้ว่า อัชชิรก มันคืออัซุล อัซุลในอายะนี้หมายถึงอัชชิรก เพราะลุกมานบอกอินนะชิรกะลาซุลมุนอาซีมอัลลอฮ์กล่าวไว้ในซูเราะห์ลุกมานว่าแท้จริงการตั้งภาคีนั้นลาซุลมุน มันคือความอาธรรมอาซีมอันใหญ่หลวงยิ่งนัก นั้นเมื่อเป็นเช่นนี้พี่น้องผู้มีเกียรติที่รักครับ วันนี้ ชั่วโมงแรกของการเรียนเตาฮีด มาปรับ ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องหลักศรัทธาของเราก่อน เป็นชั่วโมงแห่งการตรวจสอบบำบัดรักษาหลักศรัทธาของเรา เพราะถ้าหากว่าหลักศรัทธาของเราสมบูรณ์นะ ส่วนอื่นแห่งภาคปฏิบัติ ก็จะได้รับผลกระทบเชิงบวกไปด้วย อันแปลว่าเมื่อศรัทธาดีศรัทธาถูกการปฏิบัติของท่านที่เป็นคุณความดีสอดคล้องกับหลักการก็จะได้รับผลเป็นทวีคูณก็จะได้รับคุณความดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าหากว่าฐานแห่งความดีคือหลักศรัทธาของท่านมีปัญหาเป็นหลักศรัทธาที่ไม่ถูกต้อง พี่น้องผู้มีเกียรติครับ เมื่อนั้น ความดีทั้งหลายที่จะต่อยอดจากความดีที่เป็นความดีแห่งหลักศรัทธา ก็จะไม่สำฤทธิ์ผลแต่ประการใด นั้นพี่น้องผู้มีเกียรติครับวันนี้เรามาตรวจสอบอีหม่านของเรา ตรวจสอบหลักศรัทธา เอาบทเรียนทั้งหลายที่ผมได้สอนพี่น้อง บทเรียนทั้งหลายที่เราได้เรียนรู้กันมาทบทวนที่สำคัญเอามาทบทวนเพื่อการซักฟอกอีหม่าน การซักฟอกหลักศรัทธาและเพื่อที่เราจะได้เป็นบุคคลที่มีอีหม่านอย่างแท้จริง ในชั่วโมงที่สองเราจะได้เรียนรู้ในบทขยายความของคำว่าอีหม่านต่ออัลลอฮ์ และการศรัทธาอย่างแท้จริง และสิ่งเหล่านี้จะเป็นเหตุที่ทำให้ท่านนั้นได้รับสวงสวรรค์จากองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นเป้าหมายสำคัญที่เราทุกคนปรารถนาและต้องการพี่น้องครับวันนี้คงจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
سبحان الله وبحمده.